สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ ดูนะคะทุกคน ดูนะ หอยนะเนี่ยอ้วนตึ้งเลยนะทุกคน วันนี้เราจะย้ายบ่อนะ เอาลงกระชังนะ เพราะต้องใช้พื้นที่ในการ เอ่อฟักไข่นะ ดูนะคะ ดูทุกคน ทองไหมอะ ทองไหม คือเอ่อพวกนี้ คือมันเป็นลูกผสมนะคะนี่อ่ะ ทองไหมเกือบทอง เป็นเขาเป็นลูกผสมนะคะ คืออ่ะอันนี้จัดกันแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็จัดกันแล้วนะคะเนี่ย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 จัดกันแล้ว เดี๋ยวอีกอีกสักวันสองวันก็ไข่แล้วนะ เนี่ยนะคะ เนี่ยในในบ่อเนี้ยเรา เดี๋ยวเราย้ายลงนะมันเยอะนะคะ เนี่ยก็เยอะนะ ทองไหมเนี่ย เนี่ยนะคะ มันก็ส่วนมากในบ่อเราก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เนี่ย แล้วตอนเนี้ย <coughs> เจอตัวลูกๆอ่ะ ลูกหลานเขาอ่ะ คือมีทองมาแล้วนะ เนี่ย อันนี้อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้ทองไหมเนี่ย เนี่ยนะคะ เขาจะอ้วนมากเลยนะ มันจะแค่นี้คืออร่อยเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็นไหมคะ นี่คืออร่อยเลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องเปลืองเลย แค่ แค่มีเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย ผักตบ เศษผักที่เรา อันนี้เก็บออกนะ ปกติใส่ผักตบไว้ โอ้ดู เนี่ย เนี่ย ที่ฟาร์มประมาณแบบนี้นะคะ คือใครอยากได้พันธุ์ก็นั่นมา ทักมานะคะ ก็แบ่งๆกันไป สีทองอ่ะ โอ้โห สงสาร สงสารคนที่อยากเลี้ยงมาก แต่ทองแท้เรา มันยังไม่เยอะนะ มันยังไม่ไข่เลย ก็มีแค่ทองผสมเนี่ย มันเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้จะย้ายบ่อนะคะ ย้ายบ่อไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกัน หอยอยู่เนี่ย คือไม่ได้ชั่งกิโลนะทุกคน คือ อ้าว จัดอีกแล้ว ลองนับดูเอาใส่ในบ่อนี้ คือเอารุ่นนี้ คัดรุ่นนี้นะ รุ่นเล็กนะ รุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ย ห้าร้อยตัวนะ ในบ่อเนี้ย เดี๋ยวเราไปชั่งกัน เก็บออก เราจะไปชั่งนะคะว่ามันสามารถเลี้ยงได้กี่กิโลนะ ถ้าในบ่อซีเมนต์แบบนี้นะ แล้วน้ำก็เท่านี้นะ น้ำประมาณนี้นะทุกคน น้ำเนี่ย เพราะว่าเราใส่ดินนะ ก็จะลองทดลองว่าถ้าถ้าไม่ใส่ดินเนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรไหม จะได้ไหมนะ มันจะได้เยอะขนาดไหนนะ ดูนะคะ คือเขาอ้วนมากเลยนะทุกคนนะ คือเห็นไหมคะ เนี่ย คือลูกผสมนะ คือมันทองไม่แท้แต่มันคือทองนะ นี่นะคะ ทองนะคะ แต่มันทองไม่แท้นะทุกคน ทองแท้เราจะคัดออกไปอีกบ่อหนึ่ง เนี่ย แค่นี้ก็ไซส์เนี่ยอร่อยแล้วนะ คือ คือมัน มันจะอ้วนนะคะ มันจะ คือมันจะดูตัวเล็กนะ แต่หัวมันใหญ่นะ แล้วมันกรุบกรอบนะทุกคน เนี่ย อย่างเงี้ย อ้วน อ้วนนะคะ ดูนะ เนี่ย เห็นไหม คือเราไม่ต้องเปลืองที่จะไปซื้ออาหารนะคะ คือมันจะมีอาชีพไหนอะที่ ที่คุณแบบว่าไงอะ ลงทุนน้อยอะ แล้ว คือไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องลงทุนเรื่องอาหารน่ะ ลง ถึงจะลงทุนก็ลงทุนนิดเดียว ไม่ได้แบบว่าต้อง ต้องซื้อแบบลงทุนมากมายนะคะ เนี่ย ดูนะทุกคน ดูนะ ดูนะคะ ในบ่อเนี้ย เห็นไหม มันจุได้แบบ เยอะ เดี๋ยวเรามาชั่งดูนะคะว่าเก็บออกแล้วบ่อเนี้ย อันนี้ทองไหมเนี่ย เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะในบ่อ เดี๋ยวเราจะมาเอาออกดูนะคะว่าบ่อเนี้ยมันจะได้กี่กิโลนะทุกคนดูนะคะ ดูนะเห็นไหม โอ้โห ต้องเบาๆนะ เพราะว่าเปลือกเขามีชีวิตนะทุกคน คือเขาจะโต มีคนสงสัยไหมคะว่า เอ่อ เขาโตยังไง คือปากเขาอ่ะ เขาจะสร้าง สร้างปากขึ้นขยับขยับไปเรื่อยๆนะ ก็คือแสดงว่าเปลือกเขาอ่ะมีชีวิต คือตรง ตรง ตรงเปลือกอ่ะ นะ นี่นะคะ แล้วก็อาจจะเจอสีทองก็ได้นะ คือเราไม่ค่อยได้มาเช็คนะ แต่ก็เจอบ้างในบ่อนะ มันต้องไปส่องอ่ะ นี่นะคะ โอ้นี่สวยนะ นี่ก็ดูนะคะ อ้วนขนาดไหนนะ เนี่ยมันปนด้วยเนื้อทองอ่ะ ทองแบบปนอ่ะ ทองปนนะ อันนี้ โอ้ อันนี้ อันนี้ รอดูเลยว่าอาจจะ ดูทุกคนมันยังไม่หมดง่ายนะ ดูนะคะว่าเนี่ยบ่อเงี้ยเราจะจุได้เท่าไหร่ เอามีตายด้วย มันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนตายก็ เนาะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์นะคะ ขออย่างเดียวว่า อย่าตายหมดบ่อ คือถ้าน้ำเน่าเนี่ย โอ้โห ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะ เนี่ย อ้วนไหม อ้วนตึงเลยนะคะเนี่ย เนี่ย เก็บไม่ลงเลยนะ โอ้ เหนื่อยนะคะ ยังไม่ ยังไม่ครึ่งเลย ยังไม่ดู ยังไม่ใกล้หมดเลยนะ นะ ดูนะคะ เขา เขา เขาจะอยู่ในดินนะ เพราะเราใส่ดินนะ ดูนะคะทุกคน ดูนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ ไม้นะ ดูนะคะ อ้วนมากเลยนะ โอ้โห อาจจะเป็นน้ำดำๆนะ เพราะว่าคือมัน มันขี้เขานะคะ ขี้เขานะ แต่ปลอดภัยแน่นอนนะ เพราะว่า ปลอดภัยจากสารเคมีจากอะไรแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำสะอาด โอ้โห ดูอ้วนไหมคะ อ้วนไหม โอ้ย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  โดนบ่อข้างหลัง ไข่ตกน้ำซะ ดูนะคะ โอ้ย ดูนะคะ ทุกคนจะเต็มถังแล้ว เดี๋ยวเก็บต่อก่อนนะ อ๋อ นี่นะคะ ทุกคน น่าจะหมดแล้วนะคะ โอ้โห ถึงขนาดปวดหลังเลยทีเดียวนะ นี่นะ นี่นะคะ หอยในวงบ่อของเรานะ เห็นไหม ตัวเขาก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ เพราะตัวไหน กินเก่งเขาก็จะโตนะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันนะว่า ในวงบ่อหนึ่ง วงบ่อนี้จะแปดสิบนะทุกคน แปดสิบนะ ไม่ ไม่เมตรนะ ไม่ตาย เสียชีวิตนะ เสียชีวิตไปสามตัว โอเค เดี๋ยวเราไปชั่งกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันนะ โอ้ มันเกินนะคะ เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอาออกก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราชั่ง เดี๋ยวเราชั่งอันนี้เนาะ เอ่อ กี่ขีดวะ สามขีดเนาะ เอาสามขีดนะ อ๋อ นี่นะคะ เจ็ดกิโลก็คือแสดงว่าอันเนี้ย หกโลเจ็ด หกกิโลเจ็ดเนาะ อันนี้กิโลสาม โลสามเนาะ แล้วก็ ชั่งอันนี้ อันนี้ครึ่งโล แปดขีด เอาเจ็ดขีดซะ <coughs> อ่ะ เป็นตีง่ายๆนะทุกคน เจ็ดกิโล เจ็ดกิโลนะ นี่นะคะ ถ้าคือวงบ่อ คุณสามารถจุได้เจ็ด น่าจะเป็นสิบเลยก็ได้ แต่เราเนี่ย เจ็ดกิโลนะคะทุกคน เจ็ดกิโลคูณไปนะ เจ็ดห้าสามห้านะ โอ้ วงบ่อละสามร้อยห้าสิบ ถ้าสิบโลล่ะ วงบ่อละห้าร้อย คำนวณง่าย คำนวณง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเขาไปย้ายลงกระชังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเพราะว่าเราจะเอาวงบ่อนั้นน่ะทำอนุบาลตัวเล็กนะ คุณขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ